เวทนาสโมสาลนา เวทนาอารมณ์ทั้งหลายกลายเป็นที่ประชุมลงแห่งธรรมที่เป็นกุศลธรรมและอกุศลธรรม ขอให้มันเริ่มต้นที่ถูกต้องหรือผิดพลาดเท่านั้น เวทนาย่ามเป็นสุขย่ามเป็นทุกข์ย่ามพอใจย่ามบ่พอใจ สโมสารนาเป็นที่ประชุมลงแห่งธรรม ธรรมที่เป็นกุศลหรืออกุศลก็ตาม ได้ยิน ได้เห็น เสียไปได้มาก จะเป็นที่ประชุมลงแห่งธรรมสำหรับผู้ที่มีฉันทะอันเป็นกุศลว่าวันนี้เราได้มานะ เราหลงดีใจแต่พรุ่งนี้มันอาจจะสูญเสียอาจจะพลัดพรากสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยงสิ่งเหล่านี้ไม่ยั่งยืนสิ่งเหล่านี้ไม่น่ายินดีสิ่งเหล่านี้ไม่น่าหมกมุ่นสยบ ไม่ว่าเวทนาใดๆแม้แต่เวทนาที่เกิดสุขขึ้นในสมาธิก็ไม่หลงติดมัน มันเป็นที่ประชุมลงแห่งกุศลธรรมที่ยิ่งขึ้นสำหรับตั้งใจถูก